อืม เกิดตรงนี้ หนึ่งตัวตรงนี้ฮะ โดน หนึ่งตัวตรงเนี้ย ขอแบบไวๆเลย อืม โอ้มา มีอีกไหม มีอีกตัวหนึ่ง วนรอบแมปเลยครับ วนไปตรงบ้านเล็กเนี่ยเจอ แต่ว่าไม่เจอแล้วผมวนไกลจัด สำนั่งก่อน อาจจะไปอยู่บนตึกกันหรือเปล่า เมื่อกี้ผมไม่ได้เข้าตึกเลย ตึกมันไม่มีเก้าอี้นะฮะ ไม่ค่อยน่าเข้าเท่าไหร่ ก็แค่ตีหลอกๆเขาฮิวลุกขึ้นมาแล้ววะ อืมหนึ่งที เอ้า หลง เจอ mechanic ก็น่าจะดีฮะ แต่เจอน้ำหอมก็ลำบากอยู่เหมือนกันอะ อืม แม่งเล่นบนตึกอะ มาไล่บนตึกนี่คือง่อยจัดเลย ไป โอ้มา หานั่งงี้กันครับเพราะผมต้องเคลียร์วาร์ป จริงผมเห็นหลายตัวอยู่ ไม่ค่อยอยากถ่ายรูปเท่าไหร่นะฮะ ไม่ถ่ายกัน อืม แสบอยู่แสบอยู่ อืม ปรับใหม่ให้แบบ เอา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 มือถือกระตุก เอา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  frame rate ร่วง โอ้ โอ้ frame rate ร่วงเฉยเลยวันนี้ เออ ถ่ายรูปแม่มเลยตอนนี้ โอ้ frame rate ร่วงเฉยเล่นโจเซฟกระตุก ผมเอาพัดลมมาจ่อหลังนะฮะ กระตุกจัดเลย ที่เห็นตัวหนึ่งแถวนี้ สักพักหายเครื่องเหลือสองแล้วแหละแม่งโคตรเร็ว ตายไปฮะ บนตึกน่าต้องปล่อย เจ็บทั้งห้องนะฮะ เหลือแค่คนขายของเล่นนะไม่เจ็บ เจอนะแม่งล่อนละ เอาล่อนผ่านเลยแล้วไม่รู้ ตีสักทีหนึ่งก่อนแล้วกัน คนขายของเล่น frame rate ผมร่วงอะ จำไปก่อนนะฮะ ว่าเขาเจ็บทั้งห้องละ โอ้เครื่องไม่ทันโซนเลย แย่แล้วเครื่องบนตึกเนี่ย ฮิวกับบนตึกอะครับพอฮิวเสร็จก็วิ่งออกมาดึงอะ โอ้โหแม่งเอ้ยโคตรแสบ เราไม่ใช่บนตึกนี่ว่ากูงงอะไรเนี่ย บ้านเล็กมีจ่อยตัวหนึ่ง ไม่ขึ้นน้ำบนหญิงมาแล้วว่ะ มาฮะ เครื่องเสร็จแล้วมั้งอะ เอ้าเชี่ย ติด ยัง ยังอีกเหรอ เอายังไม่เสร็จ เรียบร้อย ทำไมวะบ้านเล็กไม่เสร็จได้ไงจอยหมดอายุเหรอ ไม่รู้แล้ว ไม่รู้แล้วว่าทำไมไม่เสร็จแต่ที่แน่คือกระตุกมาก เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ จุดไม่ทันนะฮะ ก็ยังคุมจ่อยอยู่นี่หว่า อืมจ่อยวิ่งมา เฉย ไอ้จ่อยเวมึงจะมาดึงฟรี ไม่ได้ เออ แมลงสาบ อีแมลงสาบ แมลงสาบชัดๆวาร์ปแบบเยอะจัด ผมเดินไวมากเลยว่ะ ตอนตาแดงอะ ตัวมันหลบเล่นยากจัดโจเซฟ บอลบอลฮะ บอลบอลเกิดแบบนี้เดินไปตรงกลางเจอแน่นอน เดินไปตรงกลางเจอแน่นอน ต้นเรือไงล่ะจะใครล่ะ ต้นเรือไงจะใครนะ เสียนาฬิกาไปแล้วอะครับ ไม่ถึงว่ะ โอ้โหอย่างช้ำ อย่างแชมอย่างแชม มันระเบิดมันรีช้าขนาดนั้นเนี่ยที่แน่คือตีนี้เขาลากกันแบบ ลากกันทั้งแมปอะ มันมีโอกาสที่จะเกิด เอ้าชิบหาย อยู่ๆก็กดตีไม่ออก อะไรวะเนี่ย อยู่ๆแม่งก็วิ่งยาวเป็นกิโล ไอเวียนเลยกว่าจะโดน ดื้อจัดว่าเกิดอะ ว่าเกิดอะ ไม่เป็นไรวอลการ์เด้นต่อ ไม่น่ามาไล่แม่งเลย ก็รู้อยู่ว่ามันเป็นตัวแต่งศพอะ อืมถอนเก้าอี้เกลี้ยงเลย การ์เด้น เครื่องแบบจะเสร็จหมดแล้วฮะเสียเวลามากเมื่อกี้ผมฆ่าได้ตั้งนานนะฮะช่างแต่งศพ แต่แบบ กดตีไม่ออกฮะตรงหน้าต่างอะ งงจัดเทเลอร์ช็อคได้เลยอะเวลตันแน่นอนอะ น่าจะมาจากทางนี้ เรียบร้อยมะเร็งไม่ทัน ต้นเรือไทยห้าวิแต่ล้มก่อนถึง แมลงก็ป่วนอีกตัวหนึ่งด้วย เรียบร้อย ต้นเรือมานี่เลย ลุกขึ้นมาก่อน เดี๋ยวมันลุกเองเดี๋ยวมันลุกเอง ต้องเก้าอี้ จับมันมา นั่งไป เดี๋ยวโฮโฮโฮ จับแมลงมาฮะ เอาวางใกล้ๆเก้าอี้นั่นแหละ รอให้มันลุกเอง เอาแค่เลยเฟส ก็น่าจะเพียงพอแล้วฮะ พอเลยเฟสปุ๊บจิตวิทยาให้ลุกเองเมื่อไหร่ก็ตบนะฮะ เครื่องสั่นจัดๆเลยตรงนั้นนะ แม่งปั่นฟรีเลย ตรงนู้นคือแบบว่า ยังไงอ่ะปั่นเรื่อยๆงั้นก็เหลือก็ตายฮะ ส่วนเครื่องนี้จะเสร็จอยู่แล้วนะฮะเราแค่ต้อง เอาต้นเรือตายจริงๆผมก็ไม่รู้ว่า จะลุกขึ้นมาเองหรือเปล่านะฮะแต่ถ้าลุกเองขึ้นมาเนี่ย มันลุกขึ้นมาจุดจุดเครื่องแน่นอนอ่ะ เออลุกขึ้นมาจุดเครื่องแน่นอนอ่ะ โอเคบินแล้วฮะ เดี๋ยวก็ลุกเดี๋ยวก็ลุก ตามหาช่างแต่งศพฮะ อย่าลุกละ ลุกจริงด้วยเดี๋ยวก็ลุก อืม ลุกมาปั่นเครื่องต่อ ไม่อะหายไปแล้ว นี่คงร่องรอยการปีนของแมลงตัวนั้น แม่งอยู่ไหนของมันวะ อันนี้ก็เครื่องสั่นจัดๆเลย ต้องจับนั่งอะ อะไรของกูเนี่ย เครื่องสุสานสั่นโคตรๆ โอ้โหแผนสูงกันจังวะ ฮะ แผนสูงกันจัดจัดไอ้แมลงรอดฮะ อย่างนี้ไอ้แมลงรอดละ แม่งไอ้มุมที่ผมควรจะปาได้แม่งปาไม่ทัน รอดหนึ่งอะครับ ไอ้แมลงรอดละ โอ้โหนี่ขนาดเล่นตัวหลักนะเนี่ย แม่งโดนเซอร์เขาเล่นแผนอย่างนั้นอะเราทำไงอะ ไม่ลุกขึ้นมา นอนเฮี้ยงเลยขายเพื่อนอะ เปิดประตูแล้วมุดกลับไป โคตรแสบ ไอ้นี่ล้มนะ ช่างกันศพอะ เหลือแมลง
ดีครับพี่แอร์
ดีครับ ปัญหาคือช่างแกงศพมันล้มที่ไหนของโลกใบนี้ เจอละ เรียบร้อยครับผมแสบแสบเปิดประตูหูไม่ขึ้นเรียบร้อยอ่ะ มันแสบจริง แสบจริงแสบจริง เจ้าเสมอ เจ้าเสมอจากที่มันแบบเละทั้งห้องอ่ะ ร้อยดาวมาสเตอร์วรการดีครับขอบคุณครับร้อยดาว มันจะมันจะเอาเสมอ อยากดูขาวดำขาวดำเล่นไปแล้วแล้ว เอ็ม วี พี เป็นของผู้รอดชีวิตไป